ที่พระพุทธเจ้า
พระอาจารย์ กุฏิของพระพุทธเจ้านี่ป่ะครับที่เรานั่งที่นั่งกันอยู่เนี่ย พอปรินิพพานแล้วพระอานนท์ก็ยังมาปัดกวาด
ยังก็อันนี้แหละนี่แหละ
นี่ใช่ไหม
นี่แหละ พระนนท์ก็อยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ไหน ตั้งแต่พรรษา20นะเป็นอุปถาก อายุเท่ากัน อายุเท่ากัน โน้ลงไอ้นั่นนี่เข้าไปนี่ไทยแลนด์
กุฏิพระศิวลี
โอ้ศิวลีมาทางนี้
ตามข้าพเจ้ามา
ครับ นี่เป็น บริเวณ วัดเชตวัน เชตวัน
หลวงพ่อหันมาครับ
หันมาหลวงพ่อ มันต้องขยับมาอีกหลวงพ่อ
อานันทโพ
นี่ขยับมาทางนี้อ้าวนั่น
ครับ
อ้าว
หนึ่งสองสาม
อานันทโพ อานันทโพนี่ครับอานันทโพ เป็นอานันทโพครับ เราก็ดูข้างนอกอ่ะถ้าดูข้างในก็ถอดรองเท้า โน้นเดี๋ยวไป ยัง เดี๋ยวให้นางเรียกเพิ่งรวยก่อน <laughs> นี่เป็นอานันทโพ
รุ่นที่เท่าไหร่ล่ะคะ ต้นเป็นโพ
ต้นโพเนี่ยมันก็จะ ตามความเป็นจริงต้นโพเนี่ยเวลามันตายมันก็จะเกิดขึ้นที่เดิม เกิดที่เดิมแต่ว่าในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย นี่โยมอ่านในภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาฮินดีก็ได้นะครับไปแปลเอา แล้วก็ ต้นโพอนันทโพเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ย นางวิสาขาก็ดีนะครับอุบาสก อนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขาเนี่ยอยากจะให้พระเจ้าอยู่ประจำอยู่วัดเชตวันประจำแต่ว่ามันเป็นกิจ เรียกว่าเป็นพุทธกิจที่พระเจ้าต้องเสด็จไปที่ไหนที่ต่างๆ ก็เลยไปถามพระองค์ว่าจะทำยังไงจะให้ พระพุทธเจ้าจะบูชาพระพุทธเจ้า ก็จึงได้ไปถามถ้าพระองค์ก็บอกว่าเป็นอุเทศเจดีย์เนี่ย ก็จะบูชาได้แล้วก็ เวลาที่ ถ้าเป็นบาทบริขารก็ต้องปรินิพพานก่อนแต่ว่าถ้าเป็น อุเทศเจดีย์ก็เป็นพวกของใช้ของอะไรที่เป็นระลึกของพระเจ้าเนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นตัวแทนได้ครับแล้วพระโมคคัลลานะก็จึงห่อไปที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ เอาอาจีวรขึงกลางอากาศ ไอ้เม็ดโพธิ์หล่นลงมาก็มาปลูกครับพอมาปลูกก็เลยตั้งชื่อว่า อานันทโพธิ์อานันทโพธิ์ก็ประวัติก็ มายาวนานนะครับยาวนานแล้วก็ตามลักษณะมันก็พอ ต้นโพมันตายมันก็จะเกิดขึ้นที่เดิม ดังนั้นก็ คงไม่ใช่ต้น เดิมนั่นนะครับแต่ว่าก็จะเกิดขึ้นรุ่นหลัง แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ชาวศรีลังกานะเห็นไหมเขาก็ศรัทธา ที่เมืองอนาถปุระตอนพ.ศ. 235ที่พระสังฆมิตาพระนางสังฆมิตาแล้วก็พระถินทเถระเอาไปนะอันนั้นก็ที่เมืองอนันทปุระครับ อันนั้นก็ต้นไม่ใหญ่เป็นต้นใหญ่แต่เขาก็บอกว่ามีอายุยืนยาวนาน แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับก็เขามีความเคารพมีความศรัทธา ดังนั้นศรีลังกาเขาก็ศรัทธาเนี่ย นั่งเหยียดสายเสวนา จะพาลานัง เขาก็ไม่ได้นั่นนะครับ เขาก็สวดมนต์เขาก็ทำอะไรที่มัน มีความคือศรีลังกาเนี่ยวันอาทิตย์นี่ไปวัดเลยครับขาวบริสุทธิ์เลย เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ เราทั้งหลายก็ พยายามครับศรีลังกาก็เป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแต่ความจริงของเราก็เป็นศาสนาประจำชาตินะครับปีพ.ศ. 2499นะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่รู้มันเอาไปไหน แต่ความจริงมีเขียนไว้ใน มี อันนั้นก็ถือว่าที่อานันทโพนี้ก็ เป็นต้นไม้ที่ ถ้าใครอยากได้ก็เทคนิคไม่ได้ครับหาอยู่ตามพุ่มไม้นะมันไอ้พวกนั้นมันจะไปซ่อนไว้ตามพุ่มไม้ <laughs> ดูง่าย